โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดภาพนะครับใน LINE นะครับที่เราสร้างเป็นอัลบั้มนะครับ เราจะดาวน์โหลดทั้งหมดทำยังไงนะครับ ก็ให้เราไปที่ LINE นะครับ เสร็จแล้วไปคลิกที่ 3 ขีดนี้นะครับ 3 จุดตัวนี้นะครับ เลือกไปที่อัลบั้มนะครับผมจะย่อนี้ลงนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็ทำการเลือกอัลบั้มรูปภาพนะครับที่เราลงไว้นะครับ แต่เราจะดาวน์โหลดเก็บไว้ในโน้ตบุ๊กนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ หรือดาวน์โหลดเฉพาะบางภาพก็ได้นะครับ ถ้าต้องการภาพไหนก็นี่ครับ คลิกที่สัญลักษณ์นี้นะครับ นี่ก็จะได้ภาพ เสร็จแล้วก็กดเซฟนะครับ สร้างโฟลเดอร์นะครับ เพื่อติดตั้งเพื่อทำการเก็บไว้นะครับ แต่ถ้าเราจะดาวน์โหลดทั้งหมดเลย ก็คลิกคำว่าบันทึกทั้งหมดนะครับ ถ้าโหลดเฉพาะบางภาพก็นี่ครับ เอาเมาส์คลิกที่สัญลักษณ์ที่เป็นตัวถูกนี่นะครับ แบบนี้นะครับ อาจจะชอบรูปนี้เลือกบางรูปนะครับ เสร็จแล้วกดดาวน์โหลดก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราจะโหลดทั้งหมดก็คลิกบันทึกทั้งหมดนะครับ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ไว้เพื่อเอาไปจัดเก็บ แล้วก็กด select folder ครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดรูปทั้งหมดลงในโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ครับดูนะครับ ภาพก็จะค่อยๆมา เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ก็ลองไปทำกันดูครับผม คลิปนี้ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ